สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก พาหมามาหาหมอยังไง ให้หมอคิดว่าหมาช็อก <laughs> นี่ไม่ใช่ช็อกเฉยๆ มันน่าจะตายแล้วมั้งแค่มาจอดหน้าคลินิก มันก็ร้องยังก็โดนเชือด พอลงจากรถ มันก็ทิ้งตัวลง แข็งทื่อเลย <laughs> คลิปต่อไปครับ นิ่งนิ่งละกัน พวกมันเยอะ <laughs> วันนี้เราตัวคนเดียวอย่าไปแลกกับมันเลยลูก นั่งนิ่งเชียวกำลังประเมินสถานการณ์ <laughs> ดูท่าแล้ว มันจนตัวแบบนี้ก็มองนกมองไม้ มองจิ้งจกตุ๊กแก มองธรรมชาติรอบตัวไปก่อนละกัน <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ สายพันธุ์ที่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ดอกไทโนเสารัส เป็นสายพันธุ์เดียวที่รอดจากอุกาบาตพันธุ์นี้น่าจะมีอายุอยู่ในช่วง หกสิบห้า ล้านปี <laughs> อย่าทักสินุชเรากำลังเป็นไดโนเสาร์อยู่ <laughs> มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ เฮ้ยมึงเป็นอะไรไปวะ นั่งหน้าเศร้าเชียว <laughs> หรือว่าอกหักหน้าตาเหมือนมีอะไรจะต้องเคลียร์ไม่ต้องคิดมากเว้ยรูปหล่อสาวสาวเยอะแยะวันวันเดินชนกันเกือบตาย <laughs> คลิปต่อไปครับ โหดไปไหมพี่ <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร เจ้าของบอกมันไม่กัดหรอกไอ้ตัวนี้ แต่ระวังมันจะควันเอา <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ อ้าวเฮ้ยเพื่อนมึงก็ไปอยู่ทำไมในกำแพงปูนเนี่ย <laughs> ดูสินิ่งเลยเรียกเท่าไรก็ไม่กระดิกสงสัยเว้ยหรือว่านี่คือบรรพบุรุษเราเมื่อห้าพันปีก่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเป็นใครก็ตามออกมาได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน มาดูกันต่อครับคลิปนี้ กลับไว้กลับแม่ให้มาตามกลับบ้าน <laughs> มึงนะมึงเป็นภาระกูตลอดเที่ยวนักเที่ยวจริงๆเที่ยวจนลืมบ้านเหนื่อยกูนี่แหละถูกแม่ใจให้ตามมึงทุกวันดูที่ดูอืดอาดลีลานักโยกโยท่วงเวลาไม่อยากกลับไปโดนไม้เรียว <laughs> ไปข้างหน้าสองถอยกลับมาสามแล้วเมื่อไรมึงจะถึงบ้านเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงกลับบ้านได้แล้วเว้ยชาลีลาไม้เรียวรออยู่ <laughs> คลิปต่อไปกลับ นุดดูนะโดดแบบนี้ง่ายง่ายแค่นี้ทำไม่ได้เหรอนี่ไงเห็นยังอ้าวอีกรอบนึงดูซะ <laughs> ไอ้บ้ามึงไม่ต้องปลักกู <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ อารมณ์เสียโว้ยกำลังนอนอย่างมีความสุขฝันดีซะด้วย <laughs> อ้าวอ้าวมึงตดใช่ไหมไอ้บ้าเนี่ยตกใจตดตัวเองจะวิ่งมาสวบกูเฉย <laughs> ไอ้เวงตดแล้วเขินทำมาวีนแมว <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ เพื่อความยุติธรรมมันต้องมีวิธีการตัดสิน <laughs> มาเสี่ยงดวงกันวันนี้ระหว่างกูกับมึงว่าใครจะไปอยู่วัด <laughs> คลิปต่อไปกับ ธุรกิจครอบครัวบ้านเราเป็นเท่าแก่โรงสีทุกคนขยันขันแข็งกันหมดแหละแม้แต่หมาก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์เลี้ยงแล้วไม่เสียข้าวสุกจะได้ไม่มีใครพูดว่าไม่มีหมาตัวไหนช่วยเลยดูซะทำได้หมดแหละ <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ อ้าวมึงอยากจะไปอยู่วัดเหรอ <laughs> ของรักของหวงเขานะเว้ยไม่รู้ละก็นุชมัวแต่เล่นโทรศัพท์บอกว่าหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วก็ไม่สนใจ <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ จะมาช้อปปิ้งรีบไปหน่อยเลยไม่ได้ใส่เสื้อผ้า <laughs> อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดก่อนมึงแต่งตัวไม่เรียบร้อยเขาห้ามเข้าเว้ย <laughs> รอก่อนนะ เค เอฟ ซี วันนี้ไม่ผ่าน คลิปต่อไปครับ นายแน่มากจะเก่งเกินไปไหมเอง <laughs> เดี๋ยวนี้เขาพัฒนากันหมดแล้วนุชลูกเล็กเด็กแดงนะเนี่ยถ้าโตขึ้นจะขนาดไหนขอชมวิวนะนุชข้างบนเนี่ยวิวสวยเรามาประจำเลยมาทุกวันดูสิเพื่อนเราก็มาด้วยมันรออยู่ข้างบนแล้วเห็นไหม <laughs> แค่นี้เอาเราไม่อยู่หรอกจะเข้าจะออกเมื่อไหร่ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ อีกไม่กี่เดือนคงพูดได้แล้วพวกมึงหรือว่าพูดได้วะแต่พวกมึงไม่ยอมพูดเพราะดูแล้วมันพัฒนาไปไกลมากกูออกเวรแล้วมึงมารับเวรต่อใช่เปล่า <laughs> สแกนหน้าแป๊บหนึ่งเรียบร้อยเปลี่ยนกะได้เวลาพักผ่อนไปก่อนละ <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ พ่อพ่อพาเรากลับบ้านเถอะมีแต่คนเมาเรากลัว <laughs> นะนะพ่อนะอย่าเต้นเลยหนูอายเขาจะล็อกขาไว้อย่างนี้แหละไม่ให้เต้นรับไม่ได้ <laughs> คนข้างๆบอกครูไม่กล้าเต้นเลยกลัวเหยียบตีนหมา <laughs> คลิปต่อไปครับ เกิดอะไรขึ้นกับระบบนิเวศ <laughs> วันนี้มาเป็นแก๊งเลยตามยุคโลกาภิวัตน์ต่อไปคงนั่งกดโทรศัพท์เหมือนคนห่วงโซ่อาหารเปลี่ยนไปหมดแล้วเกิดมาเห็นแต่นกเอี้ยงเลี้ยงควายเท่าล่าสุดเห็นนกเอี้ยงเลี้ยงรถแมคโคร <laughs> เอาจริงๆนะพวกมึงไปสนิทกันตอนไหน <laughs>
ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า แป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตาม กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ